สวัสดีครับเพื่อนๆสายฝุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เรามา ฝึกการเดินฝาเรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลังเรียบหน้าเรียบนะครับ หรือจะเป็นหลังเรียบหน้านูนนะครับ ถ้าเป็นหลังเรียบหน้านูนเราจะต้องเดินฝาหลังเรียบก่อน แล้วก็เดินฝาหน้านูน เดี๋ยวผมจะมาเดินหลังเรียบหน้าเรียบให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แกนนะครับก็ต้องเหมือนแกนงานเลนเลยนะฮะ อย่างองค์นี้พระหนา 2.5 นะครับ แกนนี้ก็ ใช้ 4 มิลนะครับ คือต้องมีระยะที่เอาฝาประกบลงไปแล้วจะไม่โดนชิ้นงานนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนการทำงานเลนเลยนะฮะสำหรับการเดิน ฝาหน้าเรียบหลังเรียบนะครับ แต่กรณีหลังเรียบหน้านูนนี่ ใช้ฝา 3 มิลก็ได้ครับ เพียงแค่หนุนเศษอะคริลิก 1 มิลใต้องค์พระนะครับ ให้ด้านล่างที่เราจะเดินฝาเรียบเนี่ย มันยุบเข้าไปนะครับ เลยแกนไปประมาณ 1 มิลก็พอนะครับ ส่วนด้านหน้าเราก็เดินนูนปกตินะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าเรียบหลังเรียบนะครับ ก็จะเดินด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ ด้านไหนก่อนก็ได้ วันนี้จะมาแนะนำ2วิธีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำให้ดูอีกนะครับ อีก 2 วิธีนะครับ จะทยอยทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็เอาไปเลือกใช้นะครับ โอเคนะครับ วิธีแรกก็คือเดินแบบไม่ใช้ใบมีดนะครับ ก็คือ คล้ายๆการ ประกบอะคริลิก ด้วยกาวร้อนเหมือนที่ผมเคยประกบให้เพื่อนได้ชมทุกครั้งในนะฮะ ก็ ใช้ตัวหนีบตรงท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อน ใช้ตัวหนีบตรงท้ายนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำยา AAC Plus นะครับมา ครับ ข้างบนนะครับ ง้างนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วชี้ผมจะง้างนะครับ ให้มันเป็นช่อง นะครับ เป็นช่องกว้างๆเลยนะครับ แล้วนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งฝั่งซ้ายนะครับ เตรียมเพื่อที่จะกดฝาด้านในนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนดูวิธีนี้นะครับ เหมือนจะยากนะครับ แต่ทำง่ายนะฮะ ปล่อยน้ำยาไปเลยนะครับ วางเหรียญในแนว ขนานกับแรงดึงดูดของโลกนะครับ คือวางตรงๆนั่นเองนะฮะ ค่อยๆปล่อยน้ำยาไปลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แล้วนิ้วโป้งเราก็รีดปกตินะครับ เบาๆนะครับ นี่คือการเดินแบบใจเย็นๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทีนี้เราปล่อยได้แล้วนะครับข้างบนเราไม่ต้องง้างแล้วนะฮะเห็นนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งฝั่งซ้ายกดช่วยนิดนึงเบาๆนะกดเบาๆเท่านั้นนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็มาเติมซ้ายเติมขวานั่นเองนะครับ เนี่ยครับเติมอย่างเงี้ยคู่ขนานกันไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ตัวหนีบลงไปนะครับค่อยๆปล่อยตัวหนีบนะครับมันก็จะเป็นการดันน้ำยาให้มาชนกันนั่นเองนะครับค่อยๆปล่อยตัวหนีบซ้ายขวาฟึบเห็นไหมฮะ อาจจะมีจุดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันบีบออกได้ครับ หนีบเห็นไหมฮะ ปึ๊บนี่ครับรีดมาเลยครับกดแช่แป๊บหนึ่งนะฮะ กดแช่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็หนีบแค่นี้ครับ เราก็จะได้ ฝาที่ ค่อนข้างคมนะครับ แล้วไม่มีน้ำยาปิ้นนะครับไม่มีน้ำยาปิ้นถ้าเดินลักษณะนี้นะฮะ คือน้ำยามัน ได้หนีบไวนะครับหนีบไวแล้วก็มัน น้ำยามันยังไม่ทันหนืดนะครับมันก็หมดปัญหาน้ำยาปิ้นนะครับส่วนน้ำยาที่มันเกินออกมามันก็จะล้นออกลักษณะเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในกรณีที่เราถนัด ในเรื่องของการ ประกบแกนนะครับประกบแกนมาก่อนเราก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับประมาณสัก5นาทีนะครับเพื่อน ทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ตัวหนีบแข็งๆนะครับในการกดลงไป หลังจากที่เราใช้ตัวหนีบธรรมดากดแล้วใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตัวหนีบแข็งๆกดไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาคืนขอบนี่ นะครับ โอเคนะครับมาดูอีกฝาหนึ่งนะครับ ก็ทำความสะอาดดีๆนะครับแกนต้องเรียบนะครับเพื่อนๆถ้าแกนไม่เรียบนะครับเดินวิธีนี้ ลำบากเลยทีเดียวนะฮะ นี่ เหมือนเดิมครับหนีบด้านล่างนะฮะ มันแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่สไตล์การปล่อยมือของแต่ละช่างนะครับ แต่ดูกันที่เป้าหมายนะครับดูเป้าหมายว่ามันจบยังไงนะครับมันจบออกมาสวยงามไหมนะครับนั่นแหละครับ โอเคเหมือนเดิมครับ อันดับแรกนิ้วชี้ด้านบนนะครับง้างฝานิดนึงนะครับ ปล่อยน้ำยาไปนะครับน้ำยาก็วิ่งตามขอบของแกนไปนะฮะ วิ่งไปนะครับนิ้วโป้งรีดนะครับรีดนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ปล่อยได้แล้วครับพอน้ำยาเขามีสร้างฐานไว้ก็ปล่อยได้นะครับ นี่ปล่อยน้ำยาซ้ายขวามาเลยฮะ นิ้วโป้งเรากดตรงช่วงกลางๆไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำยาทะลักเข้าในนะฮะเห็นไหมครับ เขามีจุดเดือดปล่อยเขาเดือดไปครับปล่อยเขาเดือดไปครับ แล้วก็ หนีบเลยนะครับฟืบเข้ามานะครับ ให้เขาเดือดมาฮะ หนีบเรียบร้อยครับ นี่ครับ หนีบไปเลยครับ นี่ แค่นี้เองครับเราก็จะได้นะครับการเดินฝาเรียบที่คมๆนะครับ คมๆเลยนะฮะ ครับส่วนถ้าเกิดว่ามันจะเป็นนะครับในส่วนของเส้นรัศมีเส้นอะไรต่างๆนี้ครับไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนแช่น้ำไว้เลยนะครับแช่น้ำไว้ น้ำเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันก็หายเองฮะ นี่ครับองค์ที่เราเดินเมื่อกี้นะครับเหรียญเมื่อกี้เนี่ย ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ <coughs> มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้ใช้แกน5มิลนะครับพระมีความหนาเกือบ4มิลนะฮะ รวม หน้าสัมผัส ของหลวงพ่อแล้วก็เกือบ4มิลนะฮะใช้แกน5มิลได้ครับตรงนี้ นะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเวียนนะครับเป็นเวียนเทียนนะครับก็คือเราค่อยๆปล่อยน้ำยาไปนั่นเองนะครับ นี่ ก็ลองใบมีดนะครับด้านล่าง1ใบนะครับผมจะใช้การลองใบมีด1ใบนะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของ ใบมีด อีกใบหนึ่งนะครับ นี่ เพื่อเป็นเจ้าตัวนำนั่นเองนะครับนำไม่ให้ฝาด้านหน้ามัน ประกบกันก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เพื่อนๆจะใช้ใบมีด 0.5 หรือ 0.5 หรือ 0.3 ก็ได้นะฮะ นี่ครับ เติมน้ำยานะครับค่อยๆเติมไปนะครับทีละนิด นี่ครับโอเคนะครับนิ้วโป้งซ้ายกดนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ เลื่อนเจ้าตัวใบมีดนำนะครับแล้วก็เติมตามตูดไปเรื่อยๆนี่ครับเติมตามตูดอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วก็หนีบแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยนะครับ ทำอย่างนี้นะครับช้าๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับ คือทำช้าๆไปเรื่อยๆนะครับเติมทีละนิดนะฮะ เนี่ยครับขอบเขาจะเข้าแบบสวยนะครับวิธีนี้จะเข้าแบบสวยแล้วก็ มันเป็นการทำงานที่สามารถทำแบบช้าๆไปได้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับค่อยๆเติมลักษณะนี้ไปนะครับนิ้วโป้งฝั่งซ้ายแล้วก็กดประคองฝาช่วยด้านนี้นะครับป้องกันน้ำยามันทะลักเข้ามานะครับ นี่ครับแล้วก็หนีบไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เลื่อนเราก็เลื่อนใบมีดไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดนี้แล้วอาจจะไม่ต้องใช้เจ้าตัวใบมีดนำก็ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมี ในส่วนของการเปิดรอใบมีดฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆหนีบไปเงี้ยครับหนีบไปเงี้ย นี่ฮะ ครับเติมไล่ไปเลยครับ นี่ครับออกนอกเฟรมนะครับออกนอกเฟรมกล้องแล้ว ปื๊ดเนี่ยครับค่อยๆเติมอย่างนี้ครับอย่างนี้ ค่อยหนีบอย่างนี้ไปนะครับ เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆอย่างนี้นะครับ อยู่หน้างานมันมากเลยครับเพื่อน เนี่ยครับนิ้วโป้งกดรอปึ๊บไปเลยไปแล้วครับไปแล้วครับ หนีบนี่ครับไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยนะฮะ ช้าๆนะครับ หลากหลายวิธีการนะครับแต่เป้าหมายเดียวกันนะครับเป้าหมายเดียวกันนะครับ ดูเป้าหมายนะครับมาดูตอนจบนะครับตอนจบก็ง่ายๆนะครับเติมเข้าไป นะครับแล้วก็งัดนิดเดียวเองครับ งัดนิดเดียวแค่นี้เองฟึบ แค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับนิ้วโป้งฝั่งซ้ายเพื่อนๆกดฝาไว้เห็นไหมฮะ แล้วก็หนีบนะครับ ใช้ตัวหนีบอ่อนๆนะครับ อ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆโอเคมันจะได้ไม่ล้นนะครับช่วงท้าย มันจะได้ไม่ทะลักเข้าแกนเรานะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ เราก็จะได้แล้วนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเวียนเทียนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปนะครับวิธีนี้มันก็ จะช่วยได้เยอะนะฮะ นี่ครับ สำหรับฝานะครับ1มิลนะครับ2วิธีนี้สำหรับฝา1มิลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเดินกันในกรณี ฝา 1.5 ฝา 1.5 มันก็จะหนาขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการว่าจะต้องเดินยังไงนะครับ โอเคครับเดิน ฝา1เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้5นาทีเสร็จแล้วเราก็มาเดินฝา2นะครับ นี่ครับ ในเรื่องเส้นสายฝนต่างๆเส้นเป็นเส้นขนแมวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับก็แช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้ข้ามคืนไปเลยนะครับเดี๋ยวก็หายเองเช้ามาก็หายไม่งั้นเพื่อนใจร้อนก็ไฟฟู่นะครับ ไฟฟู่ยิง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 วนๆนะครับยิงอุ่นๆแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็ยิงอุ่นๆแล้วก็ปล่อยไว้ ยิงอุ่นๆแล้วก็ปล่อยไว้นะครับสักพักหนึ่งมันจะหายหมดเลยฮะ ไม่เกิน10รอบนะครับหายหมดเลยนะครับไอ้เส้นสายฝนนะฮะ โอเคนะครับ มาดูฝาที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เราก็จะวนมาหา ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ ครับเหมือนเดิมครับ นิ้วโป้งฝั่งซ้ายนะครับกดฝาช่วยนิดนึงนะครับ ปล่อยน้ำยามานิดนึงนะครับปล่อยน้ำยามานิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยน้ำยามาเยอะนะครับ เราค่อยๆปล่อยทีละนิดทีละนิดไปนะฮะ นี่ครับ นี่ค่อยๆเติมนะครับเติมแล้วก็หนีบตามตูดไปเรื่อยหนีบตามตูดไปเรื่อยนะครับพอน้ำยาใกล้ถึงเจ้าตัวใบมีดเปิดทางแล้วก็เลื่อนใบมีดเปิดทางขึ้นไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็เติมไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ส่วนมากนะครับในการเดินฝา1มิลผมก็จะเลือกใช้วิธีนี้นะครับในการ ค่อยๆเติมน้ำยาแล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นการทำงานที่ มันง่ายดีนะครับง่ายดี แต่อย่าลืมนะครับนิ้วโป้งฝั่งซ้ายเราให้กดประคองช่วยเบาๆลักษณะนี้นะครับมันจะช่วยเซฟนะครับไม่ให้น้ำยานะครับวิ่งมา ทะลักเข้าแกนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ละเลยไม่ได้เลยนะครับ นี่ค่อยๆหนีบไปใจเย็นๆของเราเนี่ยแหละครับทำอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการคืนขอบนะครับยากนะครับ น้ำยาเขา เข้ามา เต็มดีนะครับ เขามีระยะในการเซตตัวที่ดีนะครับ แล้วปัญหาการคืนขอบมันก็จะ ยากนะครับ และหลังจากที่เราเดินเสร็จแล้วนะครับให้เรา ใช้ตัวหนีบแข็งๆนะครับเพื่อนหนีบไว้เลยนะครับ หนีบไว้เลยนะครับ1ชั่วโมงไปเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ นี่หลังจากเสร็จฝาที่2นะครับคืนนี้ใช้ตัวหนีบแข็งๆหนีบไว้1ชั่วโมงเลยนะครับแล้วค่อยไปแช่น้ำนะครับ ถ้างานด่วนก็ ต้องยอมรับตามสภาพนะครับเพื่อน อาจจะมีการคืนขอบทีหลังได้นะฮะโอเคนะครับไล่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 ไปอย่างนี้ครับใกล้ถึงจุดจบแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับง่ายๆครับเหมือนเดิมนะครับจุดจบก็ ง้างเข้ามานะครับเติมให้มันเต็มไปเลยครับเติมให้มันเต็มไปเลย งานทีเดียวเองครับ นิดเดียวก็อยู่แล้วครับนี่งัดฟึกนี่ เห็นไหมครับบีบไว้แล้วนะครับไม่ใช่ปัญหา เรียบร้อยครับฝาหลัง นี่ ทำบ่อยๆนะครับเพื่อนทำเสร็จแล้วก็ไป ฝึกเดินงานเลนนะครับ ก่อนที่จะเดินงานเลนก็ควรเดินงานฝาเรียบหลังเรียบแบบนี้ก่อนนะครับให้มันเกิดปัญหาแล้วเรารีบแก้ปัญหาถ้าเราแก้ปัญหาจุดนี้เป็นงานเลนมันก็จะมี ประสบการณ์ในการแก้ปัญหานะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับเพื่อน เราเดินงานฝาเรียบก่อนนะครับ ค่อยไปฝึกงานเลน นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองไปเดินเล่นดูนะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้5นาทีประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เอา หลังจากนี้นะครับผมจะใช้ตัวหนีบแข็งๆนะฮะ หนีบทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ เส้นคมๆกันเลยนะครับประกบแบบคมๆเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีทะลักครับ นี่คมๆมาเลยนะครับ2เหรียญนี้ นี่ครับขอบข้างใสๆนะครับ นี่ลองไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนไปฝึกกันดู นี่ครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวหนีบแข็งๆหนีบไว้เลยครับพรุ่งนี้ถึงจะมาแต่งนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะมาแต่งนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินฝา 1.5 มิลนะครับให้เพื่อนชมนะครับ ซึ่งมันมีความหนากว่านะครับ แล้ว มันจะมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ เพื่อนๆคอยติดตามให้ดีนะครับ สิ่งนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ สำคัญคือเราต้องเอาไปฝึกฝนนะครับ น้ำหนักมือมันสำคัญนะครับ ผมบอกเลย น้ำหนักมือมันสำคัญจริงนะครับสำหรับการเดินฝาหลังเรียบ ฝาหน้าเรียบอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยตัวหนีบแข็งๆอัดมันไปเลยครับ อัดมันไปเลยฮะนี่ครับประโยชน์ของตัวหนีบแข็งมันมีประโยชน์ตอนนี้นะฮะเห็นไหม มันจะล็อกสเปคไปเลยนะฮะไม่มีการคืนขอบนะครับ นี่โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเลี่ยมพระครับ สวัสดีครับ